สวัสดีครับแหมวันนี้ก็มีหลากหลายประเด็นนะครับ เดี๋ยวเริ่มด้วยเรื่องของทางด้านมาคารัชฟอร์ดก่อนแล้วกันนะครับ หลังจากที่ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาในรูปแบบของการยืมตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเรื่องของขนมค่าเหนื่อยนะครับ ก็เป็นทางด้านบาร์เซโลบาร์เซโลนานี่เป็นคนรับผิดชอบนะครับ มาคารัชฟอร์ดนี่ก็ยอมที่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลง สัญญายืมตัวกันหนึ่งปี แล้วก็พ่วงออปชั่นในการซื้อขาดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านยูโร ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาระบุนะครับว่าในสัญญายืมตัวนี่ มีการสอดไส้เงื่อนไขเอาไว้ด้วยนะครับ มีการระบุนะครับว่าถ้าหากบาร์เซโลนาไม่ใช้ออปชั่นในการซื้อขาดมาคารัชฟอร์ดเนี่ย บาร์ซ่าจะต้องจ่ายค่าปรับให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้า ล้านยูโรแม่นี้มันก็คล้ายๆกันกับเคสของทางด้านเจดอนซันโชเลยนะ ตอนที่ไปอยู่กับเชลซีใช่ไหมครับ เชลซีมีออปชั่นในการซื้อขาด แต่ว่าถ้าคุณไม่ซื้อคุณต้องจ่ายค่าปรับห้า ล้านปอนด์ อันนั้นเป็นปอนด์นะครับ แต่อันนี้เป็นยูโรครับ ยูโรนี่ได้น้อยกว่าปอนด์นะครับ เพราะฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือก็จะได้เงินตรงนี้มาอีก ห้า ล้าน ถ้าหากมาคารัชฟอร์ดดีไม่ได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาแบบถาวรนะครับ แหมก็น้อยไปหน่อยนะนะครับ แค่ ห้า ล้านยูโรเอง จริงๆน่าจะขอสัก สิบ ล้านยูโรอะครับ แต่ว่าที่เราหวังกันก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าถ้าย้ายไปอยู่แบบถาวรนะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ เดี๋ยวนี้นี่สื่อก็มีการวิเคราะห์กันอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า คนที่ได้ผลประโยชน์นะครับมากที่สุดก็คือบาร์เซโลนานะครับในดีลของทางด้านมาคารัชฟอร์ดรองลงมาก็คือเจ้าตัวนี่แหละครับ ส่วนคนที่เสียมากที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากนักเตะที่เคยอยู่ในระดับถ้าขายดิระดับ หนึ่งร้อย ล้าน ตอนนี้ไปไปมาๆนี่แทบจะไม่เหลืออะไรให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ดูเหมือนว่าจะถอยแล้วครับในเรื่องของทางด้านนิโคลัสแจ็กสันศูนย์หน้าของเชลซี แหมคือก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยอยากจะ คือถามว่าอยากได้ไหมก็ถ้าไม่มีตัวเลือกนะก็ก็อ่ะก็ได้อะแต่ว่าลึกๆแล้วอยากได้ไหมก็ไม่อยากจะได้สักเท่าไหร่ละครับแล้วเจอข่าวนี้เข้าไปบอกว่าแมนยูคิดถูกแล้วครับอย่าไปเอาเลยครับสำหรับทางด้านนิโคลัสแจ็กสันถือว่าเป็นหนึ่งในสามนักเตะเป้าหมายของแมนยูนะครับในเวลานี้เรื่องของตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ย ทำไมแมนยูถอยครับก็เพราะว่าสิงห์บลูเชลซีไม่รู้ไปเอาแนวความคิดมาจากไหนครับ เขาตั้งราคาค่าตัวของทางด้านนิโคลัสแจ็กสันเอาไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์และเผลอๆที่อาจจะขยับไปที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ด้วย เอามาจากไหน เอามาจากอิกิเตเก้นั่นแหละครับ หลังจากที่อิกิเตเก้นี่ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยราคาค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์ เชลซีก็มองว่าเฮ้ยทางด้านแจ็คสันนี่ราคาค่าตัวก็ต้องเหนือกว่าทางด้านอิกิเตเก้นะ ฟอร์มการเล่นดีกว่าครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปี นี่ก็ได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรนะครับแหมหลายๆสโมสรนี่อยากรู้จังเลยว่าสโมสรไหนบ้างครับ หลักๆเลยนี่ก็มีแต่แมนยูเนี่ยครับที่โยงครับ ถ้าแมนยูเอามานี่โอ้โหราคานี้ แฟนนี่สงสัยได้ด่ากันตรึมเลยล่ะครับ แล้วบอกว่าเอานักเตะไปแลกดีไหมก็ก็ไม่ดีอ่ะจะเอาไปแลกทำไมอ่ะนะครับคือถามว่าถ้าคนที่จะแลกตอนนี้มีแค่คนเดียวท่านเองก็คือทางด้านกานาโชครับ คือถ้าจะเอาไปแลกกับทางด้านนิโคลัสแจ็กสันนี่เอาไปแลกกับคนอื่นดีกว่าครับเอาไปแลกกับทางด้าน มาร์ติเนสหรือไม่ก็โอลิวัตกินเนี่ยยังน่าจะดูดีกว่าอีกครับและอย่างหนึ่งถ้าไปแลกกับทางด้านนิโคลัสแจ็กสันนะเชลซียังไงก็ไม่ยอมครับยังไงก็ต้องให้แมนยูนี่ควักกระเป๋าจ่ายเงินเพิ่มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแมนยูก็เลยบอกว่าถอยดีกว่าครับไม่เอาแล้วสำหรับทางด้านนิโคลัสแจ็กสัน จากนั้นซานโชนี่อาจจะหนีฮอยลุนไปเล่นที่ยูเวนตุสด้วยกันก็ได้นะครับ ในช่วงที่มีการเจรจากันนี่ปรากฏว่าผู้จัดการทั่วไปของยูเว่นี่ก็ได้มีการสอบถามแมนยูนะครับความเป็นไปได้ในการที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านฮอยลุน จริงๆแล้วนี่ตัวหลักเป้าหมายหลักของทางด้านยูเว่ก็คือเซ็นสัญญาต่อกับทางด้านโคโลมัวนี่นะครับนักเตะของปารีสแซงต์แชร์แมงคนนี้ก็มีข่าวกับแมนยูด้วยนะครับถูกยืมตัวมาจากทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมามาอยู่กับยูเว่และผลงานก็ดีทีเดียวแต่ว่าตอนนี้คือยูเว่นี่ไม่สามารถจะตกลงกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงได้พวกเขาก็เลยมองหาทางเลือกอื่นนะครับก็เลยมองไปที่ทางด้านฮอยลุนนี่แหละ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมนะครับที่จะขายฮอยลุนด้วยราคาค่าตัวราวๆสามสิบเจ็ดล้านยูโรเจ้าตัวนี้ก็คือใจจริงก็ไม่ค่อยอยากจะย้ายออกจากแมนยูสักเท่าไหร่ละครับแต่ว่าถ้าหากแมนยูนี่ ต้องการอยากจะปล่อยเขาออกจากทีมจริงๆเขาก็พร้อมครับก็มันก็เห็นเห็นอยู่แล้วล่ะแมนยูก็ไม่อยากจะเก็บเขาเอาไว้อะครับสามสิบเจ็ดล้านยูโรครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือก็ต้องการอยากจะขายฮอยลุนเพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้เนี่ยไปซื้อนักเตะศูนย์หน้านะครับซึ่งตอนนี้นี่จะว่าไปแล้ว ก็หลายๆสื่อเขาไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับว่าน่าจะเป็นทางด้านเบนจามินเซสโก้แหละครับแต่ว่าราคาค่าตัวนี่อาจจะสูงสักนิดนึงนะครับแต่ว่าคือแมนยูต้องขายนักเตะออกจากทีมซะก่อนนะครับจึงจะไปสามารถที่จะซื้อทางด้านเบนจามินเซสโก้เข้าสู่ทีมได้ฮอยลุนนี่ยังคงมีสัญญาอยู่กับทีมนะครับจนกระทั่งถึงปี สองพันสามสิบ ครับ เดลิเมลนะครับออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้มีการติดต่อไปที่แอสตันวิลล่าครับ ขอยืมตัวเอมี่มาร์ติเนสจริงๆแล้วคุยกันมาหลายวันแล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนครับฝั่งของแอสตันวิลล่าก็ปฏิเสธทันควันด้วยเช่นเดียวกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอยากจะได้ผู้รักษาประตูคนใหม่อยู่แล้วนะครับพวกเขาก็มองเอมี่มาร์ติเนสนี่แหละครับเป็นตัวหลักเลย คือถามว่าวิลล่าจะขายไหมก็ก็ทางด้านเดลิเมลบอกจะขายนะครับแต่ว่าวิลล่าต้องการอยากจะได้ค่าตัวเนี่ยก็อยู่ประมาณสักสี่สิบล้านปอนด์อันนั้นเดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ายังคงมีสัญญาอยู่กับทีมไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือมีแต่คนมาขอยืมตัวนักเตะเราใช่ไหมแล้วทำไมเราจะไปขอยืมนักเตะคนอื่นบ้างไม่ได้ครับปรากฏว่ายืมปุ๊บเนี่ยโหโดนตอกกลับมาหน้าหงายทันทีครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเอมี่มาร์ติเนสนี่ยังคงเป็นนักเตะเป็นผู้รักษาประตูเป้าหมายของแมนยูอยู่ตอนนี้ข่าวมีการระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรูเบนอมรินต้องการที่อยากจะเสริมทัพอีกสามตำแหน่งนะครับคือที่ทราบอยู่แล้วนะก็เป็น ในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับ ผู้รักษาประตูและก็ Defensive Midfield อีกหนึ่งคนครับ ทีมท้องเองได้ออกมาอัปเดตนะครับสถานการณ์ล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อเลยนะครับ หลังจากที่บอกนะครับว่าแมนยูดีต้องการอยากจะได้นักเตะเพิ่มอีกสามตำแหน่งนะครับ หลังจากที่ปิดดิวทางด้านเอมโบโมล่าสุดมาแล้วนะครับเซ็นสัญญากันไปสดๆร้อนๆนะครับเจ็ดสิบเอ็ดล้านปอนด์ต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จนี่คือสโมสรในฝันนะครับต้องการอยากจะเดินรอยตามทางด้านคริสเตียโนโรนัลโด แมนยูต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าซึ่งตอนนี้นี่อย่างที่บอกนะครับว่ามองแล้วน่าจะเป็นทางด้านเบนจามินเซสโกครับ ตอนนี้ข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพร้อมจะมีการยื่นข้อเสนอมูลค่าสูงถึงแปดสิบล้านยูโรให้กับทางด้านอาร์เบไลป์ซิกพิจารณาครับ จากที่ว่าจะไปสวมเสื้อสีแดงของอาร์เซนอลอาจจะได้มาสวมเสื้อสีแดงของแมนยูก็ได้นะแปดสิบล้านยูโรดีถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็คือ หกสิบเก้าจุดสี่ ล้านปอนด์นะครับแต่ก็ใกล้เคียงกันนะครับกับทางด้านเอมโบโม ไม่เท่านั้นนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังเตรียมครับที่จะมีการยื่นข้อเสนออีกราวๆยี่สิบห้าล้านยูโรในการขอซื้อตัวทางด้านคาบี้เกเอรานะครับนักเตะมิดฟิลด์ของเจ้าของข่าวบาเลนเซียคนนี้นี่แหมมีข่าวมาสักสองสัปดาห์แล้ว จริงๆแล้วนักเตะนี่มีการตกลงสัญญาส่วนตัวกับแมนยูแล้วนะครับต้องการอยากจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าบาเลนเซียนี่คือไม่ยอมครับยังไม่ยอมที่จะปล่อยนักเตะออกจากทีมง่ายๆ ก่อนหน้านี้นี่รูเบน อมรินก็ใช้เงินมาประมาณประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์แล้วใช่ไหมล่ะครับทีนี้ถ้าหากเซ็นสัญญากับสองนักเตะดังกล่าวอีกนี่ก็น่าจะประมาณเก้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ก็รวมแล้วก็ประมาณสองร้อยกว่าล้านนิดๆนะครับแล้วก็มีผู้รักษาประตูอีกสักหนึ่งคนถ้าปิดดีลทางด้านมาร์ติเนสได้สักสามสิบเนี่ยสรุปแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะใช้เงินไปประมาณสักสองร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับ จะมีเงินให้หรือเปล่าตอนนี้ใช้ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับเหลืออีกครึ่งหนึ่งซึ่งแน่นอนนะครับหลักๆเลยก็คือต้องมาจากเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายและก็การขายนักเตะออกจากทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดแล้วได้ราคาดีที่สุดนั่นเองครับ และก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ